อ่าไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะครับเรียกว่านะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ห้านะครับก็ได้เดินหน้าพัฒนาบุคลากรด้านข่าวรายการและก็สื่อออนไลน์นะครับเสริมสร้างศักยภาพในการผลิตสื่อคุณภาพสูงพร้อมรับมือกับสถานการณ์วิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นายคเชน กนิการองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านข่าวรายการและก็สื่อออนไลน์ เพื่อผลิตสื่อในภาวะวิกฤตอย่างมีคุณภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่ากระบี่อ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่โดยมีนายธีรพงษ์แพชรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ห้าพร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนะครับโดยการอบรม
กับครั้งนี้นะครับนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านข่าวรายการและก็สื่อออนไลน์ให้สามารถมีทักษะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและกับตอบสนองความต้องการของประชาชนรวมถึงปรับทัศนคติการทำงานเชิงบวกนะครับสามารถปฏิบัติหน้าที่นะครับทดแทนกันได้แก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรในองค์กรยังเป็นการเพิ่มทักษะนะครับพัฒนาองค์ความรู้ด้านเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับระเบียบสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับรวมถึงผลิตสื่อเพื่อเผยแพร่ออกอากาศอีกด้วยปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์สาภัยนะครับมีความเปลี่ยนแปลงและทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทางอุทกภัยนะครับและก็แผ่นดินไหวส่งผลใน
<coughs> ครับ
บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานหน่วยสื่อในสังกัดของสำนักประชาสัมพันธ์ที่ห้านะครับจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับการปฏิบัติเชิงรุกพอปนั้นเนี่ยบุคลากรผู้ปฏิบัติงานก็จำเป็นต้องมีองค์ความรู้นะครับนะที่ถูกต้องรวดเร็วดึงดูดความสนใจและก็ทันต่อสถานการณ์รวมถึงต้องมีการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ตลอดเวลาเพื่อสื่อสารนะครับนะสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงกว้างขวางและการนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับผมท่านรองอธิบดีนะครับก็บอกว่าการพัฒนาศักยภาพบุคลากรนี่เป็นสิ่งที่ว่ากรมประชาสัมพันธ์ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับการขอให้ทุกคนนำความรู้ที่ได้รับนี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องสู่ประชาชนทำให้เกิดความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ที่ดีทั้งในพื้นที่และก็ภาพรวมของประเทศนะครับขณะเดียวกันในการปฏิบัติงานถ้าว่ามีภารกิจเร่งด่วนก็ขอให้บุคลากรด้านอื่นนี้สามารถที่จะปฏิบัติงานแทนกันได้นะครับเช่นนายช่างไฟฟ้าหรือว่าเจ้าพนักงานธุรการก็จะสามารถมาเขียนข่าวหรือว่ารายงานข่าวในภาวะเร่งด่วนได้นะครับ
อืม ครับ อืม
และก็ในโอกาสเดียวกันนี้ครับนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์การรวมบรรยายพิเศษด้วยนะครับบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์มีหน่วยสื่อหลากหลายในภาวะวิกฤตก็ค่อยร่วมมือกัน
ครับ อืม
สร้างการสื่อสารสร้างความเข้าใจกับประชาชนอย่างถูกต้องรวดเร็วใช้สื่อของกรมประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับ
อืมนะครับอ่ะ